สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมน้องซีดีจิรากรนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่องน้องซีดีพาเพลิน Channel ก่อนสิเข้าไปเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าผมลงคลิปใหม่แล้วนะครับเนาะเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหลังเวทีของทีมงานรัตนศิลป์อินตาไทยราชออนทัวร์รอบที่สองณสามแยกพระประแดงอาเขตนะครับเนาะไปเบิ่งกันเลยครับ นี่นะครับบรรยากาศหลังเวทีก็สิเป็นประมาณนี้นะครับเนาะผมอาจสิบ่ได้ไปถ่ายผู้ใดหลายนะครับเนาะเพราะว่าผมก็บ่ค่อยรู้จักกับผู้ใดเนาะครับเนาะนี่ครับบรรยากาศสดๆนะครับเนาะบรรยากาศสดๆเวลาประมาณสี่โมงกว่าๆสิห้าโมงแล้วล่ะครับน้องสิพามาชมบรรยากาศหลังเวทีก่อนสิเริ่มแสดงเนาะครับเนาะนี่อย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานรัตนศิลป์อินตาไทยราชนำเด้อครับออนทัวร์รอบที่สองเด้อครับณสามแยกพระประแดงอาเขตนะครับเนาะก็เริ่มประมาณทุ่มสองทุ่มเนี่ยล่ะครับนี่บรรยากาศสดๆนะครับเนาะอันนี้ก็สิเป็นไอ้ใต้เวทีนะครับเนาะหม้องแดนเซอร์อยู่นะครับเนาะนี่อุปกรณ์เพิ่นหลายครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็สิพาพี่น้องไปชมหน้าเวทีของทีมงานรัตนศิลป์อินตาไทยราชนะครับเนาะมาชมหน้าเวทีคันมีเสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับพอดีผมมือใหม่เนาะครับเนาะก็ขอแรงเชียร์แรงกำลังใจ ติดตามช่วยแชร์ช่วยติดตามผมนำแหน่เด้อครับ ฝากช่วยแชร์ช่วยติดช่วยติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องซีดีนำเด้อครับ ผมก็เป็นช่องน้อยๆเนาะครับเนาะ ก็ขอ กำลังแรงเชียร์กำลังใจนำเด้อครับ คันผู้ใดอยากให้ผมมาถ่ายคลิป ตอนช่วงโชว์ช่วงเต้ยลาเนาะครับเนาะก็ ขอคนละหนึ่งไลก์คนละหนึ่งแชร์ คนละหนึ่งติดตาม นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะครับเนาะคันคนกดไลก์กดแชร์กดติดตามหลาย เดี๋ยวผมก็สิมาถ่ายช่วงรำ ช่วงเอ๊ยบ่แม่นช่วงรำครับช่วงโชว์ช่วง เต้ยลาให้ เอฟ ซี ช่องน้องซีดีพาเพลิน Channel ได้เบิ่งกันนะครับครับ และคันผมได้มาถ่ายก็อาจสิมี เซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆจากน้องซีดีนำเด้อครับท่าเบิ่งเลยครับท่า กดไลก์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่ง รอเลยครับ อาจสิมีเซอร์ไพรส์นะครับเนาะ คันผู้ใดอยากให้ผมไปถ่ายหน้าเวทีแล้วก็ ไปชมกันเลยครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมพาไปชม บรรยากาศ หน้าเวที ก่อนเพิ่นสิเริ่มแสดงเนาะครับเนาะนี่ก็เป็นรถ รัตนศิลป์ นะครับนี่ เฮ็ดงามอยู่ครับงามอีหลีครับ แล้วก็พู้นก็เพิ่นเริ่มเตรียมของ แช่ไว้แล้วเนาะครับพวกเบียร์พวก น้ำให้พี่น้องได้ซื้อกันอยู่ข้างในเนาะครับเนาะ มื้อนี้บัตรน่าสิประมาณร้อยห้าสิบร้อยหกสิบนี่ล่ะครับพี่น้องครับ ก็เป็นราคาปกติของงานอยู่กทม งานทุกๆงานนะครับเนาะนี่ครับบรรยากาศ เพิ่นก็อ้อมสังกะสีเรียบร้อยแล้วครับ อือ และนี่ครับเวทีของทีมงานรัตนศิลป์อินตาชลราชอินตาไทยราชนะครับ นี่ก็เป็นลำโพงนะครับแล้วเดี๋ยวผมพาไปชมลำโพงใกล้ๆครับ นี่ เวทีปีนี้เพิ่นงามคักครับ นี่ก็คือลำโพง นะครับผม และเครื่องเสียงของทีมงานรัตนศิลป์ที่เพิ่นใช้ก็คือ Vortex นะครับพี่น้องครับ นี่เครื่องเสียง Vortex อืม ก็สิเป็น Vortex สิบแปดนิ้วเด้อครับเนาะพี่น้องครับสิเป็นข้างละยี่สิบสี่ใบสองข้างก็สี่สิบแปดใบนะครับเนาะส่วนกลางแหลมก็สิสิบสองใบเนาะครับเนาะก็ของ Vortex คือกันครับ ปุ้ยเป็นไงครับพี่น้องครับว่าจะมีคลิปนี้แหละครับที่มีสาระแหน่จักหน่อยนะครับเนาะเรื่องเครื่องเสียงครับมีสาระเรื่องเครื่องเสียงนะครับเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศหน้าเวทีแบบใกล้ๆนะครับเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดเวที ได้ ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเนาะเหลือแต่เอาไฟขึ้น ประมาณนั้นนะครับเนาะนี่ครับพามาชม ลำโพงวอเทคอีกข้างหนึ่งนะครับเนาะ นี่ บรรยากาศสดๆเลยครับ ท้องฟ้าก็ ปลอดโปร่งครับฝนบ่ตกแน่นอนครับ นี่ บรรยากาศสดๆครับ นี่ครับลานกว้างครับพี่น้องครับ ลานกว้างอีหลีครับนี่ สงสัยมื้อนี้คนน่าสิแน่นอยู่ครับเนาะ หม้องนี้ก็สิได้เต็ม นะครับ งานน่าสิเลิกประมาณ เที่ยงคืนเที่ยงคืนครึ่งประมาณนี้เป็นเวลาปกติของ หมอลำเวลามาเล่นกอทมอยู่แล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวผมพาย่างไปชม รถมิกซ์เสียงเนาะครับนี่เพิ่นก็เริ่มเซตกล้องเช็กกล้องแล้วนะครับเนาะเพื่อเตรียมตัวไลฟ์สด เนาะครับเนาะ นี่ครับรถมิกซ์ของเพิ่นครับ นี่ ก็สิมีอุปกรณ์ต่างๆอุปกรณ์ นะครับก็สิมีจอคอม เพื่อ เบิ่ง ไอ้เพื่อไลฟ์สดนะครับเช็กภาพครับเช็กภาพ นี่ครับ ผมเบิ่งแล้วทีมไลฟ์สดอาจสิเป็นทีมของ บี ที ไอ้ บี ที Live Group เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ น่าสิเป็นของ บี ที Live Group นะครับ ทีมไลฟ์สด อันนี้ก็สิเป็น หม้องมือมิกเนาะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศรอบๆรถมือมิก นี่ครับเวทีก็ ใกล้แล้วแล้วล่ะครับนี่เหลือแต่เอา ไฟขึ้นนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าผมลงคลิปใหม่แล้วนะครับเนาะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ซุคน นะครับเนาะที่ติดตามผม ใน YouTube เนาะครับเนาะ เทิงคลิปใหม่เทิงคลิปเก่าที่พี่น้องกดไลก์กดแชร์ ให้ผมเนาะครับเนาะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งบรรยากาศรอบรอบเทิงในงานเนาะครับเนาะ นี่ครับเพิ่นก็อ้อมสังกะสีแล้วก็เตรียมเอาของลงรถเพื่อแช่น้ำแข็ง ให้มันเย็นเย็นนะครับเนาะก็สิมีพวกเบียร์พวกน้ำต่างต่างโออิชิ ขายให้พี่น้องอยู่ด้านในเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์นำเด้อครับ วันที่ยี่สิบเก้า นะครับเนาะ ณ สามแยกพระประแดงอาเขตครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ